คลินิกแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นนวัตกรรมแพทย์แผนไทยนะคะ เขต 3 เราตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 32 แห่งนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ มากที่สุดก็จะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ประกาศที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นประกาศบริการนวัตกรรมด้านแพทย์แผนไทยนะคะ ปี 67 นะคะ ตัวนี้มีการอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะ เมื่อ 29 พฤศจิกายนนะคะ 67 นะคะ แพทย์แผนไทยนะคะสรุปหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ก็คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ป่วยสิทธิ์ UC นะคะ แล้วก็จะต้องมีการปิดสิทธิ์ทุกครั้งนะคะ หลังจากสิ้นสุดการรับบริการนะคะ ขอบเขตการให้บริการนะคะ ก็จะมีใน2ส่วนด้วยกันนะคะ บริการแรกก็จะเป็นการรักษานะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัย และหรือการฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะโรคอัมพาตอัมพฤกษ์สันนิบาตนะคะ ด้วยการนวดอบประคบนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะเป็นการให้บริการร่วมก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวดและอบด้วยนะคะ นวดหรือประคบด้วย อันนี้ก็จะเหมาจ่ายในอัตรา 200 บาทนะคะ ต่อครั้งไม่เกิน 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งหน่วยบริการนะคะจะต้องมีการบันทึกนะคะ รหัสโรคนะคะ รหัสหัตถการนะคะ ตามกรมแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งจะต้องบันทึกรหัสโรคนะคะ จะเป็นรหัสU นะคะ ซึ่งปกติจะเป็น U 50นะคะ 50 ถึง 75 นะคะ ส่วนบริการที่2ก็จะเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพมารดาหลังคลอดนะคะ ก็จะเป็นนวดอบประคบ เช่นกันนะคะนี้ก็จะเป็นการให้บริการนะคะ ไม่เกิน 5 ครั้งภายใน 3 เดือนนะคะ เหมาจ่ายก็อัตรา 200 บาทต่อครั้งเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็จะต้อง ระบุรหัสโรคแล้วก็รหัสหัตถการเหมือนกันนะคะ ซึ่งการฟื้นฟูมารดาหลังคลอดก็จะเป็น U771 นะคะ หรือจะใช้เป็น Z39 ก็ได้นะคะ เบิกจ่ายก็จะเบิกจ่ายทางโปรแกรม AMED นะคะ ซึ่งบุคลากรนะคะที่จะตรวจประเมินหรือว่าสั่งการรักษาได้ของแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ สาขาแพทย์แผนไทยนะคะ ประเภทเวชกรรมไทยนะคะ หรือว่านวดไทยนะคะ หรือว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ซึ่งผู้ช่วยเนี่ยจะไม่สามารถนะคะตรวจวินิจฉัยหรือว่าตรวจประเมินแล้วก็สั่ง การรักษาได้นะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นนะคะว่าถ้ารหัสหัตถการนะคะของเราก็จะอยู่ในประกาศแล้วนะคะ คลินิกสามารถดูได้ในประกาศได้เลยนะคะ ส่วนรหัสโรคเนี่ยก็ดูตามของกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ ของคลินิกแพทย์แผนไทยก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ